สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะจอนนี่มิวสิก เสื้อ <laughs> สวัสดีค่ะเชนจังบ่เจอกันนานมาก
ครับสวัสดีครับ
เอาอย่างเอากูทังอย่างมานั่น
มื้อนี้เอาหอยมาให้พี่ดินครับเอาหอยมาฝาก
เอาหอย
แม่น้ำท่วมครับผม
เห็นแต่ในคลิปอยากไป อยากไป
แต่ว่าก็ เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ
โอ
เห็นบ่
้
อืม
ถึงหน่วยใหญ่แต่พี่อยากไปรอไอ้ปูกับมิได้ไปรอได้กับสาธิต
หอยใหญ่ อืม
สองคน
บ่ไปเนาะครับเนาะหากินจีปลา
มันบ้านได้ลงง่ายเนาะไม่พี่รอสักกลินด้วย
อ๋อน้ำก็มันก็ลงแน่แหละครับแต่ว่า
ลงแล้วเหรอ
ลงอยู่แต่ว่ามันก็มีน้ำมีหยังนี่นะ ก็บ่ ฝนก็หยุดตกมาหลายมื้อแล้วครับ
แมนแมนแมนอยู่นี่มือนั่นน่ะ
อิหยัง
แอบเห็นคนเอา อันนี้มาฝากนี่
อ๋อแจ่วบองเหรอครับ
แจ่วบองแจ่วบองไม่ออกข้าม กำลังสิกิน
มันมีอีกรสหนึ่งอยู่เลย
มันมีรสใดแน่เนี่ย อ๋อนั่นไงมาแล้วนั่นไง สวัสดีค่ะน้องมิ้น
เดี๋ยวผมไปเอามาให้เบิ่ง
นี่กำลังสิกินข้าวนี่ มา นี่ นั่งค่ะนี่กำลังสิกินข้าวไข่ต้ม ปลาแดกบอง ข้าวนี่แล้วก็ โอ้โหโอ้โหกินข้าวไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นอนทำตะตื่นเลยเป็นยังไง
นี่อีหยังล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดบ่ได้ นี่ค่ะของที่สิกินกับ โอ้ <laughs> นี่ ขายยังไงเนี่ยน้องมิ้นพี่เอาใส่ตู้เย็นไว้เมื่อนั้นอะไร3
สามปุกร้อย
ปุกร้อย
สามปุกร้อยค่ะ
3 ปุกร้อยนะคะผู้ใดสนใจก็เนี่ยสั่งกับแม่ออกคำได้นะ สั่งกับผมได้นะครับเป็นค่านมให้ผมค่าแพมเพิร์สครับซื้อช่วยผมหน่อยนะครับซื้อช่วยแม่ผมหน่อยนะครับแม่ผมทำเองครับ3 กระปุกร้อยครับผมนี่3 ปุกร้อยครับเล่นบ่ไล่เล่นบ่ได้
นี่ อีกแบบหนึ่ง
แจ่วบองแม่ออกคำนี่ซื้อช่วยแม่ผมด้วยนะครับกับพ่อผม
อันนี้แบบซุกเลยครับผม
ขอบคุณครับ อันนี้คือแบบสุกขายยังไงแบบสุกอะ
คือกันครับเอ้ยคู่กับ 35
สามปุกร้อย สามปุกละ 35 30
กระปุกละ 35 3 ปุกร้อย
3 ปุกร้อย
สั่งที่ไหนได้
ที่ ID LINE 22663344หรืออาจจะโทรมาก็ได้ครับ
โอเคโอเค
เบอร์โทรครับ
0
0960141160ครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเชนจังมาคอมเมนต์เด้อ คอมเมนต์ธรรมดาเดี๋ยวพี่จะปักหมุดข้างล่างให้เดี๋ยวมาคอมเมนต์ต่อกันนะคะเพราะว่าจำไม่ได้ละตอนเนี้ย
<laughs> ครับ
อันนี้แบบดิบเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าจริงๆลิ้นน่ะชอบกินแบบดิบนะ
อืม
แบบดิบมันก็จะ ลูกอีสานเนาะมันก็สิ
แม่น
แบบซุกก็
ได้รสชาติก็กันแต่แบบสุกก็อร่อยนะคะ
แบบซุกก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งรสชาติอีกแบบหนึ่งกิน
จะ
รสชาติคือป่นนี่
กับข้าวเหนียวร้อน
อ๋อ
เอาแบบสุก
เขาจะติดอันนี้ไว้เบิดเนาะจะติดแบบนี้ไว้จะติดโลโก้ไว้นี่นะคะอันนี้เชนจังเอามาฝากลิ้นพอดีฝนตกเอามาทิ่มไว้ที่ล่าตกใจเบิด
ๆครับ
อือฮึ
นี่เดี๋ยวเอาเชนเอา
แค่ยากแน่นะคะเพราะว่าเราต้องเอากระปุกแบบมันแน่นหนานะ ย่านมันหลุด
เอาซื้อตั้งไหนล่ะเอาข้าวปั้นมาแกะให้ป้าลิ้นแม่
ในการขนส่ง
ป้าลิ้นยังเล็บอันนั้นอยู่
<laughs>
ตั้งไหนล่ะน้องเมียนแกะพี่ไหม อ๋อนี่โอ้คนที่แกะได้เจ้าของคนแกะง่ายอยู่ลูกค้านี่นะคะนี่
ลองเบิ่งครับ
เอาใส่เข่าเด้อแบบนี้เด้อปิดฝาไว้ก่อนแมงวันที่ขี่ใส่
อันนี้เป็นแมงดากินแมงดา
เอากินแมงดาแล้วอันนี้แบบสุก
แบบสุก
นะคะอันนี้คือแบบสุก เอา สองแบบ หิวไหมข้าวปั้น มานี่เด้อ กินแบบง่ายๆแบบบ้านเฮา
กินกับไข่ต้มบ่ <laughs> โอ้โฮ
ไข่ต้มนี่ละนี่ของแซ่บนะคะ ขออนุญาตแกะอุ้ยนี่เอานี่ผ้าด้วย ขออนุญาตนะคะนี่ไข่ต้มไว้กินประหยัดยุคลุงลุงจะอยู่อีกนาน
อืม โอ้โฮ
อืมอีก 2 ปี
อย่าสิไป อันประมาทเด้อชีวิตนั่นจักเราสิอยู่อีกจากปียุทธศาสตร์ชาติ20 ปีหุ่นเด้เอ้า ต่อ
คิดเห็นตอนเฮ็ดงานแหมกินแจ่วบองจั่งซี้ล่ะ
ไปกินยังซี่ละพี่กินยังซี่ละ
<chuckles> กินแจ่วบองกับไข่ต้ม
ก็สิมาซุมื้อนี้วะ ก็สิมาซุมื้อนี้ก็กิน
บอมันแซ่บนะมันเป็นอาหารที่มันกินง่ายน้องมิ้น
ครับ
มันกินง่ายแล้วก็ได้รสชาติมันมีทั้ง ปลาร้ามีทั้งน้ำพริกเสร็จนะมันได้รสชาติมาที่เนี่ยอ่ะสตอปะเนี่ย
อ่า
ตอแกะไปแล้ว กินปะเนี่ยค่ะกิน
ลองอันดิบเบิ่งก่อน <chuckles>
เอาอันดิบก่อนเด้อ หอมมากเหรอ หอมแมงดามากแซ่บ ไหนมีมะเขือนะ
กินกับผักหลายหลายเนาะ <chuckles>
ว่าท่านได้เอาผักนะ
ผักลวกผักหยังไว้
ผักบุ้งลวก กินแบบง่ายๆบ้านเขาเก็บข้างหัวเนี่ยมันจังประหยัด ซื้อแต่ปลาแดกบองพอ
ครับ
หิว
<laughs> ซื้อซับกูก็กินเป็นได้เป็นเดือน
แน่นมากกระปุก หาค่านมให้ลูกให้หลาน
ลองแบบสุกเบิ่งบัด <chuckles> อันนี้แบบสุก
<laughs> อืม
มาปั้น มา เก็บปูมาละ
โอ้
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
น้ำซุปก็แซ่บ
แซ่บคนละแบบอะ
ไม่ได้หอมแบบน้ำมันผัดอ่ะ
ครับ
สองให้นี่
<chuckles>
สองแง่กันบ่ สองใหญ่เนาะอันนี้ก็สองใหญ่ ลงเลย3คลิปว่าท่านคำ
<laughs>
เดือนที่แล้วเงิน YouTube บ่ออก
เอาหอยเอาหอยมาให้หอยใหญ่
โอ้
หอย
อ่า อี
แซ่บแซ่บกินนี่ก่อน
ไอซีฟู้ดโอ้ไม่ใช่ใช่ปะ ดีแล้วไอ้คลิปเลย
ดีละดีละถ่ายคลิปสาธิต
ไอซีฟู้ด
ครับ
ตั้ง
สตอ
มีหอย
โทรศัพท์เข้า
มีหอยแต่ละมา
เอ๊ะอะไรละ
เนี่ยนะ
ตลกของ แซ่บ
ของเช่นจังบ่โอ้
แม่น
เป็นแม่ห้อยพอดีมัดขายพอดีอีก
ไม่ออกข้าม
น้องไม่เอาคำบ่
อันนี้รายได้เมีย ไว้เลี้ยงลูก ว่านั้นไปเป็น
แม่ห้อย
ที่เมืองไม่ห้อย
ในห้วย
ช่วงหารถ
เฮ็ดเบิดทุกแบบแล้ว
มันก็มีสองสีนี่
อันนี้
แบบสุกกับแบบดิบ
สุกอันนั้นดิบ
กินแบบเดียวกัน
กินแมงดาเนี่ย
เนื้อให้มาก
แช่ตู้เย็นไว้ไข่
เทียนั่นนะ
เที่ยวไหนเที่ยวไปแดกเขาดิ
พวกเขาเนาะ
ไปต่อ
ตัวยังเหลือครับ
ไม่ฉันไม่ได้แกะนี้ออกนะ นะคะ
ครับ
หอมหอมไอ้นี่ไหมหอมแมงดา ถ้าต่อกับแกะไส้ยังซี่ไว้ค่ะ
พอดี
อร่อยอร่อยครับปั้น กินที่เราประหยัด
นี่สูงเนาะ
ลองแบบสุกเบิ่ง
พอไปปลาไปดอนเนาะ
นี่ลาไปกับสาธิตเธอให้ต้มจากสองหน่วยเพื่อหน่วยพอซิดเบ็ดซิดปลาบ่ได้ก็เอาข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก
ว่าผมก็ได้
เออ เมื่อวานทัก
สองตัวที่ถึงที่เรา
เจ๊คือ
ที่ว่าอันไม่เอาก็นัดไปไหลม่วงอยู่
ผู้ใด
ทีเหือมายำเบ็ดแล้วมาพอครับไปไหลม่วง ฝันบ้างเป็นเรียงครับวะ นั่งเรือไปไหลม่วงเขานะ เขาไปถ่ายคลิปอยู่
จบ
มือพัก
นี่ผัก
นี่ครับ
นี่เครื่องว่าน กินปลา หมดปลาพ่อโต
เอาลงให้ด้วย เจ๊น้ำซื้อมา
เครื่องเตายัง เครื่องเขาก็ประเดี๋ยว อยากไปอีตู้
ครับ
ครับยัง
กินทำนี่พอค่ะ นี่ อันนี้แบบสุก
อยากเสียบสองอย่างเนาะ
แซ่บคนละแบบ
สั่งได้ที่ไหนเนี่ย
สั่งได้
นึง ไลน์แอด
ไอแอดไอแอดครับเดี๋ยวใต้คอมเมนต์ครับ
เงินที่เฮ็ดได้
บอกว่า
แล้วคอมเมนต์ก็ไปปัก
ปักไม่ได้ยูทูบอ่ะ
บอกว่าไปคอมเมนต์แต่คอมเมนต์นะ
คอมเมนต์ไปซื้อเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะไปปักหมุดให้คอมเมนต์ธรรมดาซื้อนะ เดี๋ยวจะไปปักแล้วก็จะพิมพ์ให้
คุณคือผู้โชคดีรับ5,000 add ไลน์เลยเขาว่า ผมต้นสลบต่างแน่ว่ากันอะไร
แบบ
หากินที่เนาะ
แล้วเราประหยัดช่วงเนี้ยค่ะ โอ้ นักท่องเที่ยวมาเป็นตะมวนใช่ไหม
ทั่ววะ
เต็มอยู่แล้วอยู่ข้างหน้า
สี่หาคันมาทั้งแต่อบตเลยล่ะ
เป็นตะมวน
ทัศนศึกษา
ช่วงนี้พาผู้เฒ่าเที่ยว
แม่น
เชนให้สอเนี่ย
ครับ
ออกรถป้ายแดงมาใหม่ได้ข่าวว่าเป็นแคปวะติ
แม่น บอกไปก็ช้ำใจ
พี่บอกมื้อนั้นก่อนที่สิไปเอารถลิ้นบอกเชนจังเชนเอาเฮ็ดหยังแคปเอาซี่ประตู เอาซี่ประตูไปเลยเชนจังมันก็ว่าค่าภาษีมันแพง
แม่นครับ
ภาษีแพงแต่ว่าค่างวดแต่บ่ต่างกัน
บัดพอออกมาเด้อ บ่พอเดือน
เออ <laughs> นั่งไม่ได้
ผิดกฎหมายนั่งไว้นั่งไว้ก็นั่งกับเมียสองคนนี่ล่ะนั่งไว้
เห็นไหม ได้เท่านั้นละ
อยู่อะไรอยู่เขาเอาไปร่วมแล้ว
อนุโลมละเตะโอ้ยอันนั้นซุ้มอันนั้นเจ้าซุ้มนายพวกเจ้าก็อย่าใจร้ายไรค่ะ
บ่ ไอ้บ่ผมอยากเว้าอยู่ว่า
คน กระแสดราม่ามาไว้
ไอ้
เอาเนี่ยลง
ผมอยากเว้าอยู่ นั่งแคบอันตรายบัดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แฮ่งอันตรายคักตัว
เนาะ
เออเปรียบเทียบใส่กันติล่ะ
จังหน่อยก็จะรักเข็มขัดมอไซค์พร้อมจังหน่อยไม่ใช่สิ
เอาลองเปรียบเทียบมอเตอร์ไซค์แฮ่งอันตราย
ให้มันหล่นไปกับมอไซค์หล่น
อันนั้นนั่งอยู่ในรถอันนี้ทั้งหลังมอเตอร์ไซค์แม่นบ่ครับแฮ่งเป็นตา
ไอ้ผูกไหวผูกไหวคือจังหลูนี่วะ
แม่น
ตกจังซั่นคันสิไปเปรียบเทียบแนว
บิ๊กไว้ให้ไว้เนาะบิ๊กไว้
เอา กฎหมายเพิ่นเขียนมาตั้งแต่สมัยจากปีที่แล้วบุอันนี้มันปี2022แล้วอีกอย่าง ก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้เพิ่นก็บ่
ห่วยจนแบบว่าโอ้ย คือออกมาคือกฎหมายคือออกมาแนวนี้
คือใส่เถอะนะ
นั่งกุมกับมันเลยว่า
<laughs> มินก็ต้องขอปั้นนะคะ
แก้ใหม่ เอากฎหมายมาบังคับกับการแก้กฎหมายอ่ะแก้กฎหมายง่ายกว่าครับ
อืม
เพิ่นออกกฎหมาย
แก้ให้ทาง แก้ให้ประชาชน
ให้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด
ผลประโยชน์มากที่สุดมันว่าแก้กฎหมายมา ติดจับวัฒคาปรับ
เอาแต่ค่าปรับ ออกกฎหมายมาเอาค่าปรับ
แก้กฎหมายดีที่สุดครับ
จัง
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งด่วนเนี่ยบ้าว่าสตาร์ทเลยล่ะ
บ่ได้ซั่นจะให้เขาออกรถมาทำไมในเมื่อรู้ว่ามันผิดกฎหมายที่ให้ออกรถมั้งขาเพชรอย่างขนาดเนาะ
นะครับ แล้วก็สักมา
จังว่า
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะความเร็วเนาะจากเฮ็ดรถไม่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห้ามเกินหั่น
แม่นถ้าสมมติว่าเขาจะบังคับห้ามอะไรเขาต้องห้ามผลิตมาด้วย
เออแค่นั้นเอง
บ่แม่นว่าเจ้ามีกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าเขาทำอะไรออกมาก็ได้แล้วก็ไม่ยึดแต่กับประชาชนให้ประชาชนเป็นผู้เฮ็ด แล้วก็สิเหมือนหาช่องว่างอยู่ตลอดเวลาน่ะ
มาจอด กฎหมาย ทำไมจะมาจอดสามหำเนาะเขาพัฒนารถเขาพัฒนาความปลอดภัยไปเยอะแล้ว
อืม
มันมาจอดสมบัติสองมาจอดสามหำมาคุ้ม
อืม จักอีหยังดอกแทนที่อันนั้นแฮ่งหากินยากอยู่สิมาจอบเสียแต่ค่าปรับ
หายาก
ล่าสุดมีอิหยังอีกอะ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าผู้ใดบ่นั่นไปจ่ายค่าปรับที่เขาส่งมาเนี่ยเขาสิอันนั้นอีกเด้บัดทีเนี่ยสิได้ขึ้นศาลอีกเด้
อืม
หลายอยู่เด้อ10 ล้อนั่นเฮานั่นสิได้สั่งทีมงานไว้ห้ามขับเกินห้ามขับอยู่ในเลนนั่นเลนนี่เด้ออย่าสิไป อันนั้นเพิ่น
ไปครับอันเอ
ที่ไฟแดง
อิหยังล่ะ
สี่แยกไฟแดงขี่เลยที่เขาถ่ายรูปน่ะ
ใบสั่งผมแฮ่งประมาณ10กว่าใบบ่ได้ไปเสีย
นั่นแล้วเจ้าที่ได้ขึ้นศาลในบัดนี้ใส่เสื้อจอห์นนี่มิวสิกก็บ่มีประโยชน์เด้อ
<laughs> 10กว่าใบเอ้าผมว่าไปเสียทางใดบัดไปเฮ็ดใบไปต่อใบขับขี่ก็บ่อันนั้นนะบ่มีอันนั้นไปต่อมาน่ะก็สิบ่โมฆะบ่แนวนี้
จักบ่รู้คือกันต่อ
เพราะ รถคันเก่าก็ขายไปล่ะ
จับปุ่นดิ
คั <laughs> นเก่าก็ขายไปล่ะ
มานี่มี ล่าสุดนี่พี่ฟังข่าวมีกฎหมายอันนั้นอีกเด้อที่ทางรกร้างว่างเปล่า
ก็
อืม
ถ้าสมมติว่าภายใน5 ปีเนี่ยเจ้าบ่ได้ปลูกอีหยังเลยยึดเป็นของหลวงว่าซั่นว่ะ
โอ้ย
ก็แต่ก็เป็นของหลวงบ่ล่ะที่บัน
เออ
เฮ็ดอยู่บ่มองอิหยังว่ามองหน้าอยู่หั่น
เอาที่ว่าอั่นไปเบิ่งอะตินั่นละเขาออกกฎหมายมาเมื่อนั้นพี่ฟังอันนั้น
<laughs>
ของหลวง
คุณสรยุทธ์น่ะนะ
โอ้ย
ถ้าบ่มีการทำกินในนั้นบ่มีการปลูกบ่มีการก่อสร้างภายใน5 ปีแล้วเขาตรวจสอบ5 ปีหรือ10 ปีจะยึดเป็นของหลวงฟ้องขึ้นศาลเลย
เออไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
เอาตะไคร้ไปหนิบไว้เลย
ยายเฒ่าๆเราเฮ็ดบ่ไหวลูกเราไปเฮ็ดงานนั่นกรุงเทพเมืองนอกสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
อืม
โอ้จักอีหยังดอกกฎหมายเอ้าว่าแล้วก็เจ้าบองไม่ออกค่ำค่ะอย่าลืมนะคะ
อย่างได้ที่
<laughs> ปลูกก็ 35 บาท
ปุกละ35 3ปุก100นะคะห่อไปใส่ไปกินใส่ก็ได้ยุคลุงบอกว่าลุงยังอยู่อีกนานซื้อซอยเด้อค่ะเด้อซื้อซอยไม่ออกค่ำเลี้ยงลูกน้องเขาปั้นพุ่นนะ
สามปุกร้อยบ่
3 ปุกร้อย
แมน ปุก100มีทั้งแบบดิบและแบบสุกนะคะฝากด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไลฟ์กับเดี๋ยวจะปักหมุดข้างล่างให้แล้วกันนะคะ
ครับ
add ไลน์หากินซอยกันนะคะชั่วโมงนี้ YouTube ก็ได้อยู่ดอกเดือนละ 3-4 พันอะ
โอ้ บ่อยากเว้าถึงแหละแต่ว่าก็ลงให้พี่น้องให้เบิ่งไปเรื่อย
ที่ แม่นที่เฮ็ดนี่ว่าแม่นได้หลายเด้อจ้ะเด้อ
อืม
ๆเฮ็ดแบบบ่ได้คาดหวังหยังมากมาย
เดือนละ
<laughs> เฮ็ด
3,000เดือนที่แล้วพี่ไม่ได้นะ
เอาเบิ่งให้แน่เขาเบิ่งให้แน่ดิ
ได้บ่ฮอด100 เหรียญเขาบ่จ่ายเด้อค่ะเด้อ YouTube อะ
แต่เวลา
เฮ็ดเอาม่วนนำ
สถานเน็ตจักนาที2 นาทีเขาเบิ่งให้แน่ดิ
เออมาเบิ่งให้แหน่
อืม
อันที่ถ่ายนี่ก็เฮาก็อยากเฮาก็คิดฮอดเด้เฮาเคยเฮ็ดแล้วเนาะคิดฮอด FC ว่าแม่นอีหยังดอกเคยเฮ็ดแล้วก็เลยได้เฮ็ดม่วนๆค่ะ
เฮ็ดให้พ่อยังอยากถ่ายให้เบิ่ง
แม่น
เฮ็ดหยังก็ถ่ายให้เบิ่งแหล้วไปเรื่อยๆ
อ้าวล่ะคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้นะคะฝากด้วยนะจ๊ะเจียวบองไม่ออกคำนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊คุณแซ่บใช่ล่ะคุณล่ะข้าวจานนึงเบิดแล้วแซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งเอา
กินวัดก่อนเวลา
อาวุธกาฬสินธุ์กลับบ้านนี่บ่
เออกินเบิดก่อนเมีย จานวุฒิไปบ่ได้เบิ่งคลิปเนี่ยเพิ่นไปศรีสะเกษ
ไปศรีสะเกษไปร้อง
อืม
นั่น
เพลงแล้ว
น่าน้องมินยังรู้เลย
ไปร้องเพลงกับไอ้ลามินต้นแก้ว
<laughs> ผู้นั้นบ่รู้เรื่อง เยี่ยม
เพื่อความ
เจ้าไปเฮ็ดปลาแดกเอาไปโลดสิท่ากินปลาแดกน้ำดอก <laughs> สิท่ากินปลาแดกแล้วเนาะ
เอาไปหายายน้อย ยายน้อยมาเบื่อทำ
เอ้ยเดี๋ยวไหนบาเบอร์เดี๋ยวเราเก่งเนาะไอ้ค่ะล่ะบ๊ายบาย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 
ครับก่อนนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เออสังไปค่ะล่ะไปอ่ะ
หอยต่อใจเลาะ
<laughs>
หอยใจเลาะ